ไม่งโหลดนานว่ะ
เนอะเนอะเนอะ
อ้าวมึงโหลดเหรอ
ฮะ เราโหลดแพทเทลไทย
เออเล่นอะไรเนี่ย
มาเต็มเมืองเลยอ่ะ
โอ้เต็มเต็มบ้านเต็มเมือง ยังกล้าพูด
โอ้ยเนอะเนอะเนอะรู้แล้วว่าว่าใครจะฆ่ามันได้
โอ้ยเฮียเต็มบ้านเลยโอจิเข้ามาจับกินไอ้เฮียเยอะเลย
ค่ะ ไอ้ สัตว์ มือแหละจับไปต้มผัดเผ็ด
<laughs> อ๋อ
เฮ้ย
ถ้ามันเอา เฮ้ย โอ้นี่ไงมันมันนี่ไงเตะเตะเตะมาหลายๆตัวเดี๋ยวมันจะฆ่า
ออ ย
วันนี้เราจะมาเล่น
เนี่ย
Minecraft นะครับ
แล้ว แล้ว
เยส
ไม่ก็
เรามีคน ตาม ตามจับปวดแล้ว
เยสไอ้นี่อ่ะพนักงานกำจัดปลวก
บวชหรือหรือเราเอายาเทมันที่มันจะได้เอายาเทใส่มัน
เออเอามาเยอะเลยเอิร์ธ
เออไปกำจัดบนหลังคาด้วยไป
ปลวกเต็มบ้านปลวกแท้ไม้เนี่ย
เออนี่มันแท้ไม้ด้วยไม่ใช่เหรอไอ้ตัวเนี้ย
ใครแม่งคิดไว้อะ
ไม่ไม่แพ้ไม่แพ้
มันไม่ใช่มึงนี่แท้ไม้ใช่
เอ้ย
เทยาใส่มันเทยาใส่มันเทยาใส่มันเทยาใส่
โทษโทษ
โอ้ยคอนคอนคอนโน้ตแหละเจอหมดแล้ว เทยาใส่มันเทยาใส่มันเทยาใส่มัน
ทำไมไม่เอาไอ้กำจัดปลวกมาไว้ข้างบนนะ
ไม่เหรอ
มันจะได้กำจัดเร็วๆไง
อันนี้อ่ะพี่ช่วยสร้างวะสร้างไงวะ
อ๋อ มันชื่อว่าโกเลม มันมันมัน
เออ
มัน โอ้พี่โอทุบมันแค่ทีเดียวตายแล้วอุ้ยทุบไม่หมด
<laughs>
เออสร้างไงวะ
ก็นี่ไงสร้างไม่
อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ
ผี
นี่คน
ไอ้เหี้ยสร้างผิด
จำ เป็นการ
เออเนี่ยกำจัดปลวกซะ ข้างบนด้วย
อืม ทุกคน
ไอ้เหี้ยถ้าถ้าตบแม่งกวนตีนเลยสัส
จำ นี่คน จะทำจากแมลงสาบ ไปไปทำในบ้านด้วยในบ้านมี
<laughs> นี่มึงมาเซิร์ฟไหนเนี่ย